สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกนะคะไปหน้าที่ 23 ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมตามตัวชี้วัดนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ กิจกรรมที่ 1.13 นะคะ อธิบายลักษณะของศาสนพิธีนะคะ แล้วก็พิธีกรรมของศาสนาอื่นๆนะคะ โดยในแบบฝึกหัดนะคะ จะมีศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม แล้วก็ศาสนาฮินดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละศาสนาเลยนะคะ ศาสนาที่1นะคะ ศาสนาคริสต์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ดูคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็จดเฉลยลงไปในแบบฝึกได้เลยนะคะ เราจะเรียนเนื้อหาไปพร้อมๆกับการทำแบบฝึกหัดเลยนะคะ จะได้เป็นการกระชับเวลาไปด้วยนะคะสำหรับศาสนาคริสต์นะคะ ก็จะมีพิธีที่สำคัญอยู่ 3 พิธี นั่นก็คืออันแรกนะคะ พิธีศีลแก้บาปนะคะ ก็คือพิธีที่ชาวคริสต์นะคะ จะต้องไปสารภาพบาปนะคะ กับบาทหลวงนะคะ ในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่เป็นผู้ยกบาปให้นะคะ ส่วนอีกพิธีหนึ่งเขาจะเรียกว่าพิธีศีลมหาสนิทนะคะ ก็คือพิธีที่ชาวคริสต์นะคะ จะต้องไปฟังมิสซาที่โบสถ์ทุกวันอาทิตย์นะคะ และมีนะคะสัญลักษณ์สำคัญก็คือขนมปังและเหล้าองุ่นนะคะ แทนพระวรกายและพระโลหิตของพระเยซู อันนี้จะเป็นศีลมหาสนิทนะคะ ต่อไปศีลอันที่3นะคะ ก็คือพิธีศีลบวชนะคะ พิธีศีลบวชนะคะ เป็นพิธีบวชสำหรับผู้ที่จะเป็นบาทหลวงนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ ให้ทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ในส่วนของศาสนาคริสต์นะคะ ก็จะมีพิธีที่สำคัญอยู่ 3 พิธีนะคะ ก็คือพิธีศีลแก้บาป พิธีศีลมหาสนิทนะคะ แล้วก็พิธีศีลบวชนะคะ ส่วนอันที่2นะคะ สำหรับศาสนาที่2ได้แก่ศาสนาอิสลามนะคะ พิธีที่สำคัญในศาสนาอิสลามนะคะ อันแรกนะคะก็คือพิธีศีลอด นะคะ คืออะไร ก็คือการละเว้นจากการกินนะคะ การดื่ม การประพฤติที่ผิดบาปในเดือน รามาดอนนะคะ เพื่อทำจิตให้บริสุทธิ์และอดทนต่อกิเลส ต่อไปนะคะ พิธีฮัจญ์นะคะ คือการไปประกอบศาสนกิจที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อแสวงหาบุญตามคำสอนของศาสนาอิสลาม ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ก็คือการละหมาดนะคะ การละหมาดก็คือการแสดงความจงรักภักดีต่อพระอัลเลาะห์นะคะ ต้องปฏิบัติทุกวันนะคะ วันละ 5 เวลา นะคะ อันนี้ก็คือของศาสนาอิสลาม ต่อไปนะคะ ศาสนาที่ 3 คือศาสนาฮินดูนะคะ พิธีแรกนะคะจะเป็นพิธีศาสตร์นะคะ คือพิธีทำบุญอุทิศให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ การกระทำนี้จะทำในเดือน 10นะคะ ต่อไปพิธีบูชาเทวดานะคะ คืออะไรก็คือพิธีที่จัดขึ้นนะคะ เพื่อบูชาเทวดา ซึ่งจะปฏิบัติแตกต่างกันตามชนชั้นวรรณะนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ จะเรียกว่าพิธี สัมสการนะคะ ก็คือพิธีกรรมที่ทำให้เกิดความบริสุทธิ์นะคะ ผู้ที่อยู่ในวรรณะพราหมณ์นะคะ กษัตริย์นะคะ และ แพทย์นะคะ ต้องปฏิบัติมีอยู่ 12 อย่างนะคะ อันนี้คือของศาสนาฮินดูนะคะ ต่อไป นะคะ ต่อไป นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปหน้าที่ 24 นะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 24 ด้วยนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 24 ด้วยนะคะ เป็นข้อกานะคะ กาลงในแบบฝึกได้เลยนะคะ กาลงในแบบฝึกได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวิชาสังคมศึกษานะคะ ก็จะมีทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 23 แล้วก็หน้าที่ 24 นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ ส่วนข้อกานะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูจะมาเฉลยให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาสังคมก็มีเท่านี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ